Like a ghetto bitch, bitch with an ass super fat. Yeah, spin it, I'ma make it right back. Got weed in my lap. Fuck her, then she gon' get attached. Don't be.
สวัสดีครับกลับพบอีกครั้งครับกับรายการ StyleGuu อี พี พิเศษนะครับ วันนี้อยู่ที่ไหนครับคุณท็อป
วันนี้เราอยู่กันที่สุขาภิบาลห้า
มาทำอะไรกันครับ
เรามาตะลุยกองถ่ายกันนะฮะทำงานด้วยนะฮะ แล้วเรามีคอนเทนต์อะไรกันครับเนี่ยวันเนี้ย
คอนเทนต์หัวข้อรายการเราเป็นรายการพิเศษย่อยมาคือรายการว่าเฉียบนะครับ
อ๋อเฉียบแล้วเกี่ยวกับยังไงเอ่ยเกี่ยวกับยังไงพอบอกได้ปะ
เราจะมีเป็นคำถามพิเศษมาถามเพื่อนๆในกอง
อ่าว่า
คนละคำถามคือคำถามเดียวกันแหละแต่ว่าถามหลายๆคนแต่เราจะไม่บอกว่าเป็นคำถามอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตาม
แต่
ก็เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออย่างเดียวเลยก่อนจะไปเนี่ยไข่วะเนี่ย
แล้ว เออใช่เหรอเนี่ย
ใครอ่ะโทษโทษพี่โอ๊ะห้องห้องน้ำอยู่นะครับ
ทางโน้นนะนะปิดทางแล้วเนาะ
อ๋อโอโอ
อ๋อ โอเคโอเค
โอเคครับโอเคอ่ามาไปเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันได้เลยครับไป
นะครับมาครับ
เจอกัน ก็มาที่แขกรับเชิญคนแรกนะครับ คุณคลาสเบญจรงค์กับคำถามของวันนี้ก็คือ ถ้าจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กคุณจะมีวิธีรับมือมันยังไง
อ่าครับผมอย่างแรกนะครับมันเป็นสิ่งที่เรายอมไม่ได้ครับผม
เออผู้ชายเสียศักดิ์ศรี
ใครจะยอมจริงไหม
ใช่
เราก็ต้องมีมั่งดิครับผมเออเขามีกี่คนคนเดียวปะ
เออ คนเดียวคนเดียว
เราต้องมีสอง
มีกูมีเยอะกว่าครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่
แล้ว
แต่แต่อย่างแรกที่เรามีครับเราต้องเงียบที่สุดครับจะมีชงแชทเนี่ยเราลบให้หมดอย่าไปหลงเหลือหลักฐาน
อ๋อ พอถึงห้องก็คือไม่รู้
ไม่รู้ครับเราก็เหมือนทุกวันปกติอืมแต่เราก็ทำเป็นเรารู้ของเขาเราทำเป็นข่มเขาไม่ได้นะแบบเออเธอผิดนะเอออย่างนี้
อ๋อ แต่จริงเราก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่เราเงียบกว่า
โอ้ เฮี้ยจริงๆครับคุณผู้ชม <laughs> อ่าก็เดี๋ยวฝากผลงานหน่อยครับคุณคัทว่าติดต่อได้ไงไอจงไอจีเฟซบุ๊กครับแจกวาร์ปหน่อยครับ
อ่า Facebook นะครับก็พิมพ์ภาษาไทยตรงตัวครับเบญจรงค์โตคำครับผม
อ่า
อ่าเชียบครับ
เออ
อ่าโอเคครับอันนี้เราจะมาลองกลับมาถามที่เจ้าของช่องดูนะครับว่าที่เขาอยากทราบของคนอื่นว่าเป็นยังไงกลับมาที่ตัวเองเขาจะตอบว่ายังไงครับมาดูกัน
อ่ะก่อนจะถามนะฮะเจ้าของช่องนี่ชื่ออะไรครับผม
อดัม
คำถามที่เราจะถามนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กคุณจะมีวิธีการจัดการกับแฟนคุณยังไงครับผม
ก็คงจะลองคุยกันก่อนนะครับว่าเขานอกใจเพราะอะไรเออไปถึงขั้นไหนแล้วถ้าแบบแค่คุยแชทกันอย่างเงี้ยก็อาจจะพอคุยกันได้แต่ถ้า
ครับ
Okay.
เขาแบบมีอะไรกันแล้วก็คงจะต้องเลิก
เลิกเด็ดขาดเลยเหรอครับ
เด็ดขาดเลยครับ
อ๋อแล้วไม่คิดจะสานตรงสานต่อหรือว่าจะอะไรกันแล้ว
แบบผมรับไม่ได้แล้วที่เขาไปนอนคนอื่นคงจะยาก
แล้วถ้าคุณไปนอนกับคนอื่นบ้างฮะ
ก็สนุกดีนะ <laughs> ยอกยอกครับ
เดี๋ยวอ๋อดีอันนี้เจ้าของช่องหยอกนะฮะเดี๋ยว
อ่ายอก
ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะฮะ
ไม่จริงครับ
อ๋อเรื่องโอเคนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่าแฟนคุณเนี่ยไม่ไม่ไม่อยากเลิกกับคุณกลับมาตามตื้อคุณอีก คุณจะยังแบบว่าให้โอกาสเขาอีกไหม
แล้วเขาเลิกกับกิ๊กเขายัง
ถ้าเขายังไม่อยากเลิกไหมคือเขาไม่อยากเลิกกับกิ๊กด้วยแล้วเขาก็ไม่อยากเลิกกับคุณด้วย
คือจะคบสองคน
อาจจะคบสองคนฮะ
พูดเลยครับว่า
แฟนวิทย์
ไอ้หน้าหี ไม่ได้จริงครับ
อ๋อโอเคครับฝากกดติดตามช่องของอดัมด้วยนะฮะ
ใช่ครับ StyleGuu ครับ
สไตล์กูสไตล์ใครสไตล์มันแล้วแต่กูโอเคครับผมไปไหนก็ไปปะ
Yeah yeah
สโลแกนของช่องนี้ ผมขอคำหนึ่ง
<coughs> ผมต้องพูด เฉียบ
ปากเป็นที่อะไรเนี่ย
คือเป็นฟันกระรอก
อ๋อโอเคครับคัด
อ่าสวัสดีครับอันนี้มาพบกับคนต่อไปนะครับชื่ออะไรนะครับ
ชื่อแอลค่ะ
ชื่อแอลนะครับผม มีแฟนยังครับ
ยังค่ะ
อ๋อยังโสดครับผม อ่าโอเคนะครับ <laughs> มาพบกับคำถามของเรานะครับถามว่า ถ้าแฟนคุณมีกิ๊ก คุณจะมีวิธีรับมือกับแฟนคุณยังไงครับ
ถ้าแฟนมีกิ๊กเหรอคะก็
ครับผม
มีได้เลยค่ะ เพราะหนูก็มีอยู่แล้ว
อ๋อ ครับคุณรู้สึกไงครับที่แบบมีอยู่แล้วแล้วเขาก็มีด้วย
<laughs> ก็ ก็เดี๋ยวสมัยนี้ผู้ชายผู้หญิงอ่ะ
ไม่ต้องถือเดี๋ยวจะถือเดี๋ยวถือเองครับเดี๋ยวถือเอง
เพราะสมัยนี้ผู้ชายผู้หญิงก็คือเท่าเทียมกันนะคะ
เราเตรียมกัน
ใช่ ก็คือในเมื่อผู้ชายมีได้ผู้หญิงก็ต้องมีได้เหมือนกันค่ะ
ครับผมก็เป็นเรื่องปกติของ ปีนี้นะสองพันยี่สิบ
ใช่
อืม ก็ผู้ชายกับผู้หญิงคือเท่าเทียมกัน แต่ว่า เฮ้ยอะไรวะ อยู่ดีแม่งก็หายไปเลยเฮียงง อ่าครับผมถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยคุณมีแฟนแล้วแฟนคุณ มาฟังคุณอยู่ใกล้ๆเงี้ยคุณจะบอกเขาว่าอะไรครับ
ก็แฟร์ๆกันค่ะ
อืม
<laughs> ก็ไม่อะไรค่ะ ก็คือเขาก็รู้เหมือนกัน
อืมเขาก็รู้ว่ามีเหมือนกัน
อืม
ก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ใช่ ก็คือก็แบบบอกเขาเปิดเผยว่าเออแล้วก็มีนะอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ถือว่าเป็นความคิดที่ดีครับ สุดท้ายก็เดี๋ยวขอวาร์ปหน่อยนะครับเอาเป็น Facebook หรือ ไอ จี ดีครับ
เอา Facebook ละกัน เดี๋ยวจะบอกลิงก์ข้างล่างนี้ละกันนะคะ
ได้ได้ได้
โอเคค่ะ
ครับผมเพราะว่ามันยาวฮะเขาขี้เกียจพูดเดี๋ยวดูลิงก์จากด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวมีคำปิดท้ายนะครับ ต้องพูดว่าเฉียบครับ แต่ขอเป็นเฉียบที่เป็นสไตล์ของตัวเองที่สุดนะครับ โอเคนะพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
เฉียบ
แขกคนต่อไปที่เราจะสัมภาษณ์นะฮะชื่ออะไรครับ
เติ้ลครับ
มิ้นโชว์ค่ะ
โชว์อะไรครับ
โชว์
พูดดีๆพูดดี
โชว์ตู้ตู้ตู้
โชว์ตูดนะครับ วันนี้เรามีคำถาม คำถามของเรานะฮะ ถ้าสมมุติว่าพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยจับได้ว่าแฟนคุณ มีกิ๊กนอกใจอย่างเงี้ย จะมีวิธีการรับมือยังไงเอ่อมิ้นก่อนแล้วกัน
รับมือเหรอ ถ้าแฟนมีกิ๊กก็ ก็ไม่ต้องมายุ่งกันเลยค่ะ ออกไล่ออกจากบ้านเลยค่ะ ตัดกระปูเลย
ปู่เลยเหรอ
<laughs>
ตัดจูเลย
ทำไมโหดจังอะ
โหดสิคะ ก็มันเป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
กว่าจะเกิดมาได้ลำบาก
ลำบากนะไม่ไม่ไม่แบบให้โอกาสให้โอกาสไหมให้
ไม่
นี่ไม่ค่อยจะใหญ่
โอกาส
ไม่ให้ค่ะ เป็นผู้หญิงแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะหมดแล้วก็หมดเลย เออ จิตใจแน่วแน่
อืม
อืม
งั้นมาฟังคำตอบของคุณเติ้ลบ้างครับ
คำถามว่าไงนะครับ
ใจนะเว้ยมันร้ายแรงนะเว้ย
คำถาม
ใจนะเว้ยมันร้ายแรงนะเว้ยใจนะเว้ยมันร้ายแรงนะเว้ย
ว่าไงนะครับ ว่าไงนะครับ
ไม่มีอะไรในใจกันใช่ไหมครับเนี่ย คำถามว่า ถ้าสมมติว่าเราจับได้เนี่ยว่า แฟนเรามีกิ๊กเนี่ยเราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง
ก็ต้องเช็คก่อนว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า นี่ก็ถ้าถ้ามันจริงก็คงต้องเลิกครับแล้วก็หาใหม่อย่างโดยเร็วเลย
หาใหม่โดยเร็วเลยเหรอครับ
อ๋อล้อเล่นล้อเล่นค่อยๆหาใหม่ครับ
หาใหม่อะ
สุดท้ายนี้เดี๋ยวเรามา แจกวาร์ปกันดีกว่า
ค่ะสมายมินโชติกาใต้นี้นะคะ ช่อง YouTube ก็มินโช Channel ค่ะ ไม่ต้องนึกด้วยวะ
อืม แล้วก็
ก็ไอจีณัฐพันธ์เติ้ลครับ
เดี๋ยวขึ้นขึ้นข้างล่างนี้นะครับ
อ๋อ
ขึ้นข้างล่างนี้
แล้วก็ให้พูดสโลแกนของรายการด้วยครับพูดคำว่าเฉียบฮะหนึ่งสองสาม
เฉียบ
นะฮะ
เฉียบ
ได้ไหมฮะ โอเคครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วชื่อองุ่นนะคะ แต่ว่าชื่อในวงการชื่อเกรฟค่ะ ที่แปลว่าสวยค่ะ
ค่ะ ชื่อแอนค่ะ ที่แปลว่า
น่ารักค่ะ อย่าลืมแจกวาร์ปด้วยนะคะ ตามเลยค่ะ ตามเลย
เบาเบาไอสัตว์เบายังไม่ถามเลย เอ่อถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยฮะ จับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กคุณมีวิธีการจัดการกับแฟนคุณยังไงครับเอาองุ่นก่อนละกันฮะ
เราก็จะต้องมีกิ๊กค่ะ เราต้องมีมากกว่าแฟนเรานะคะ แฟนเรามีสิบคนเราก็ต้องมียี่สิบคนค่ะ อย่าไปยอมนะคะ
ไปอัดอั้นที่ไหนไหมเนี่ย ฮะ
อันนี้คือมีประสบการณ์ส่วนตัวไหมคะ
เออ
เอ่อฟังเขามาค่ะ เขามาค่ะ จริงๆไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ
แน่ใจนะฮะ
ค่ะแน่ใจค่ะ
โอเคครับแล้วคุณแอนนะครับ
อ๋อ จิกหัวตบเลยค่ะ
ตบมันเลยค่ะตบมันเลย
ตบผู้หญิงนะคะ
อ๋อ ก็ต้องเราก็ต้องตบผู้ชาย
โอเค
เอาเหรอเอาเหรออ๋อ
ด้วย ใช่ค่ะตัดให้เป็ดมันกินค่ะ
คือประเด็นเนี่ยมึงมาด้วยกันไหมนะฮะ แล้วถ้าสมมุติว่าเออแฟนคุณเนี่ยขอมีกิ๊กคุณจะมีวิธีการจัดการยังไงอ่ะ
ขอมีกิ๊กเหรอ
เออขอมีกิ๊กเลย
ขอตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ขอตรงๆเลย
ก็ให้มีได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องให้เงินเราด้วยนะคะ เหมือนเออเหมือนพี่ธัญญาค่ะ
มึงเปย์เก่งนะ
อุ้ยใช่เปย์แสดงว่ารวยมากใช่ไหมคะ
เออ เปย์เก่งนะ
ก็เงินสำคัญกว่าผัวอยู่แล้วค่ะ หนูล้อเล่นนะคะพี่โอ๊ต
โอเคฮะเดี๋ยวขอวาร์ปองุ่นกับแอนหน่อย
ได้ค่ะ search เกรฟได้เลยนะคะ แล้วก็ฝาก channel ด้วยนะคะเกรฟ Channel ค่ะ
ผมเกลียดการจิกปากมาก
นี่เพื่อนเอานี่น้องนี่น้อง
โอเคโอเค แอนแอนแอน
ค่ะ Facebook นะคะ แอนนาลาพลดอนค่ะ
แอนนาราคนดอน
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ด้วยนะคะใช่
ค่ะขึ้นขึ้น sub ด้วยนะคะ มีเป็นเอ่อขึ้นเป็นใช่ไหมคะ
เออ มีมีไหมมีไหม
ค่ะมีค่ะมี
ไม่หมายเดี๋ยวมีเงินไหมมีเงินทำไหมโอเค โอเคนะฮะก่อนที่เราจะไปกันเนี่ยเราขอสโลแกนช่องหน่อย
ค่ะ
สโลแกนช่องพูดคำว่าเฉียบ อ่ะเริ่มจากองุ่นก่อนฮะ
เฉียบ
เกลียดอะทำไมต้องเล่นใหญ่ตลอดเลยอะ
ไปไปไหนก็ไปไป เอาแอนไหม
เฉียบ
เฉียบไปเลยไปเลยปิดปิดช่องปิดช่อง
โอเคครับมาถึงคนต่อไปนะครับมึงชื่ออะไรครับเอ้ยคุณชื่ออะไรครับ
มึงไม่น่าเรียกคุณ ชื่อหนึ่งครับชื่อหนึ่งครับ
หนึ่ง อี ที ซี ป่ะครับ
ครับผมที่ร้องเพลงอะไรนะชัวร์ชีวิตที่เคยรักใครปะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่
กูก็ต้องเล่นกับมึง
เราเข้าคำถามดีกว่าถ้าสมมุติว่าคุณจับได้ว่า แฟนคุณนอกใจไปมีกิ๊กเนี่ยคุณมีวิธีรับมือกับเหตุการณ์นี้ยังไง
อย่างแรกต้องคุยก่อนฮะ คุยว่าสรุปแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง เราอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่า แต่ถ้าสมมติว่าเข้าใจถูกอย่างที่มันที่เราเห็นก็เลิก
อืม เลิกเลย
เลิกไปเลย
ไม่มีแบบให้โอกาสครั้งหนึ่งไม่มีใช่ไหม
ก็คือตัดไปเลยตัดแบบตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เอ้ย
อันนั้นเจม
เอ็ม
ไม่แก้ให้กูด้วยดี
โอเคเดี๋ยวเรามาแจกวาร์ปดีกว่ามีวาร์ปไหมครับ ไอ จี Facebook
เอ๊ะก่อนก่อนวาร์ปเนี่ยข้างหลังกูเนี่ยคืออะไร
อ๋อนี่เป็นเอ็กต้าจ้างมาสองบาท
อ๋อเอ็กต้าโกโอเค
ครับ
วาร์ปนะฮะเออ
กินมะม่วง
อ้าวกินครับขอบคุณครับ
ได้ด้วยเหรออันนี้ <laughs> ได้เหรอเนี่ย
คือกูก็ต้องมานั่งกินม่วง โอเคเรียว
อืม อ่าวาร์ป
คือวาร์ปเฟซบุ๊ก
อ่าเฟซก็ได้ไอจีก็ได้
เออจำไม่ค่อยได้นะฮะ
อือฮึ
A H U N G N A W A
อืมนี่ Facebook นะฮะ
อืม
แล้วก็ไอจีมีไหมฮะ
เปรี้ยวมากเลยมะม่วงอ่ะ
อ่ะ โอเคแล้วก่อน จบไปเนี่ยก็ให้พูด รายการเราดีกว่า
รายการเราดีกว่า
เฉียบอะเฉียบอะ
อ๋อโอเคครับ เฉียบ
นี่ต้องอย่างนี้
โอเคครับสวัสดีนะฮะเออคุณชื่ออะไรครับผม
สองครับผม
สองแล้วมีสามสี่ห้าหกป่ะครับ
ไม่มีครับ ที่หนึ่งไม่ไหวอย่างเดียวครับ
หนึ่งไม่ไหว ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สอง
โอ้โหมุกคลาสสิกจริงๆเลยนะฮะโอเคครับวันนี้เรามีคำถามจะถามนะฮะ ถ้าสมมติว่าคุณจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กคุณจะมีวิธีการจัดการกับแฟนคุณยังไงครับผม
ก็เลิกสิครับ
มึงไปดีดมาปะเนี่ย
ฮะไม่ดีดไม่ดีดไม่ดีด
มึงดีดมาปะ โอเค ก็คือเลิกอย่างเดียวเลยฮะคือแบบ
ใช่
จะคุยอะไรก่อนไหมหรือ
เลิกหาใหม่หาใหม่หาใหม่
หาใหม่เลย
เออเราไม่กินของเก่าแล้ว
เอ้ย
เออ
สรุปแล้วว่าคุณก็คงจะไม่ไปต่อผู้หญิงคนนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไปต่อครับ
แล้วคุณจะแก้เผ็ดผู้หญิงคนนั้นยังไงดีกว่าอ่ะ
แก้เผ็ดยังไงอ่ะ
น้ำ
ควงคนใหม่เลยครับ
โอ้ถ้าถ้าถ้าเมื่อกี้มึงส่งบอกว่าให้กินน้ำนี่โอ้โหกูฮาเลยนะ โอเคควงคนใหม่นะฮะ
ใช่
โอเคงั้นผมขอวาร์ป ไอ จี คุณหรือว่า Facebook คุณก็ได้ครับ
S O N G S A W E ครับ สองสวี
สอง โอเค
สอง
สองสวีนะฝากกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะครับผมคนนี้นะฮะหล่อหน้านิ่ง แต่ว่าทุกอย่างกินใจอะไรเนี่ย
เฮ้ย อย่างอื่นก็กินนะ
โอเค อ่ะ โอเค ขอก่อนไปขอสโลแกนช่องหน่อย
เฉียบอืม
กูยังไม่ให้คิวเลย
เอาเหรอ เอาเขารู้รู้งานไง
เอาไปห้าสี่สามสอง
เฉียบ
โอเคครับขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวเราก็ตอนนี้เราจะกำลังหานักแสดงดาราครับจะมาสัมภาษณ์เขา
อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่ไงครับคุณท็อป
ไหนไหนไหนเข้ามาครับครับเชิญนะครับ
เฮ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์สักนิดนึงนะครับ
เอ่อได้ได้เอ้ยได้ไหมครับผมรีบ
ขอขอเวลา
อ๋อมี
เคลียร์ธุรกิจ
สักนิดเดียวครับ
เวลา โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมไปเคลียร์ให้ครับผม
ครับ อ๋อได้ครับได้
อ่าสัมภาษณ์นะฮะ มาครับผมเออผมอยากจะสอบถามคุณท็อปหน่อยครับเออเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
สมมุตินะครับถ้าสมมุติว่าคุณจับได้นะฮะว่าแฟนคุณเนี่ยมีกิ๊กคุณจะมีวิธีการรับมือกับแฟนคุณยังไงครับผม
อืม นี่ก็เราก็จะคุยกันนะครับคุยเคลียร์ให้เข้าใจว่าเออมัน ปัญหาที่เขาไปมีกิ๊กเนี่ยเกิดจากตรงไหนเราไม่ดีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าแฟนคุณเนี่ย ไม่ยอมที่จะไปจากคุณคือแบบว่ายังไงก็จะกลับมาขอคืนดีกับคุณให้ได้อย่างเงี้ย คุณจะแบบว่ายอมใจอ่อนไหมจะกลับไปคืนดีกับเขาไหมครับ
อืมต้องดูสถานการณ์ว่าเขาสามารถ กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อโอเคก็ต้องดูสถานการณ์
ถ้ากลับตัวได้ก็ให้โอกาสครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้ามีครั้งที่สองนี่คือไม่ไม่มีโอกาสครั้งต่อไปแล้ว
โอเคนะครับจำไว้นะครับผู้หญิงนะครับนี่คุณท็อปนะครับฝากไว้นะครับถ้าสมมติว่าครั้งที่สองนี่คือไม่มีโอกาสครั้งต่อไปแล้วนะ
Okay.
ใช่ครับ
ครับ อย่างนั้นก่อนไปนะครับผมฝาก วาร์ปของคุณท็อปหน่อยได้ไหมครับ
วาร์ปนะครับ ไม่ใช่นะฮะ
อ้าว
อัครชัย
เอ้ย
Facebook นะครับอัครชัยท็อปปี้นะฮะ
โอเคครับผม อ่าฮะ
ต้องท็อปปี้เท่านั้น
ท็อปปี้เออทำไมต้องปี้อะฮะ
ผมชอบปี้
อ่าคุณท็อปชอบปี้นะฮะรู้สึกว่าชอบไปลงอ่างด้วยฮะใช่ป่ะครับอันนี้อันนี้ข่าวนี้จริงไหมฮะชอบไปลงอ่างนะ
แล้วก็ จริงๆก็ก็ไม่ถึงกับจริงแต่ไปเพราะว่าเพื่อนชวนให้ไปเออไปไปก็ได้แต่ว่าไปเนี่ยไปนั่งรอเพื่อนข้างหน้า
อ๋อ อ๋อแล้ว
ไม่ไม่ได้เข้าไป
อยากรู้ว่าเพื่อนที่พาไปเนี่ยใครบ้างครับ
ก็จะมีมีหลักๆจะมีสองคนสามคนนะมีมีมีอดัมผมยาวๆนะมีนัท
อ่าฮะ อ๋อคุณนัทนะครับผม
เออมีมีมีตัวด้วยเนี่ยมัน
อ๋อฝ่ายนี้เขาใส่ลงอ่างกันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่จริงๆแบบฝืนมากไม่อยากไปอ่ะแบบไปอีกแล้วเหรอวะเออไปก็ได้
สวนลุมก็ไปบ่อยได้ข่าวมา
เขาลากผมไปผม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 จะนอนแล้วอ่ะสองทุ่มผมจะเข้านอนแล้วไง
อ๋อสองทุ่มคุณท็อปจะเข้านอนนะฮะโอ้ย
อืม
เดี๋ยวขอพูดคำว่าเฉียบ
พูดคำว่าเฉียบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ขอเป็น สไตล์ของคุณเองนะครับผม
เฮ้ย เบิกตังค์ไปเลยนะพันล้านพันล้านเดี๋ยวให้ให้เขาหน่อยเขาเขาสามสัมภาษณ์อ่ะ
อ๋อ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้คุณนี่นิสัยดีนะครับ
แบ่งแบ่งคนละห้าร้อยล้านพอไหม
พอครับพอครับ
โอเคนะ
โอ้น้
เฉียบใช่ไหมครับ
ครับผม
เฉียบ
ครับครับผมเออวันนี้เราอยู่กับใครครับ
อยู่กับนัทครับ
อ่าอยู่กับคุณนัทนะฮะ <laughs> เออมันก็จะขำกันอย่างเงี้ยขำน้ำพี่อะไร
<laughs>
โอเคครับ
ต่อเลยครับต่อเลย
เรามีคำถามจะถามคุณครับ
โอ้โห
ถ้าสมมุติว่าคุณจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊ก คุณจะมีวิธีการรับมือยังไงครับ
รับมือยังไงอะครับ โอ้โหยากเลยเนี่ย
เนี่ย
ทำเป็นไม่รู้เรื่องไปก่อนแล้วก็แบบ
อ๋อทำเป็นไม่รู้เรื่อง
ค่อยๆสืบค่อยๆพูดแบบ ให้มันมี ให้เขาสงสัยไปว่าเอ๊ะเราเริ่มรู้ได้อะไรอย่างนี้ก็
อ๋อ
อืมแล้วก็
เขาเรียกว่าวางใจแบบให้นิ่งๆก่อน
อ่า วางใจให้นิ่งๆก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
อ่า ดาราเยอะนะ
อืม
เออคุณไหนจะอยากสานสัมพันธ์สานสัมพันธ์กับแฟนคุณต่อป่ะครับ
อ๋อไม่ครับไม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อให้เขาง้อง้อคุณยังไงก็แล้วแต่โอเค
ขอบคุณครับ
เออช่วงนี้โควิดนะรักษาความสะอาดหน่อย
ล้างมือด้วยขอบคุณแอลกอฮอล์นะครับ
ขอบคุณแอลกอฮอล์นะฮะแสบยิบหายเลยเนี่ยเป็นแผลด้วยโอ้โห
อ๋อ
แล้วยังไงต่อนะเมื่อกี้
อ่ะ คุณถามว่าอะไรเมื่อกี้
ถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะสานความสัมพันธ์ต่อเนี่ย
อ๋อไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ต่อให้เขาง้อคุณยังไงก็ไม่
ไม่มีทางเลยครับอย่างอื่นอย่างอื่นรับได้หมดถ้าเรื่องนี้นี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว แล้วคุณจะไปมีกิ๊กกับเหมือนแฟนไหม
ไม่มีแน่นอนผมไม่ใช่คนงั้นผมไม่ชอบผมไม่ใช่แบบเหมือนเหมือนไอ้ตัวอย่างเงี้ยครับรู้จักคนชื่อตัวไหม
อ๋อรู้จัก
<laughs> มีเพื่อนผมชื่อตัวนึงนี่แบบเรื่องพวกนี้นี่ช่ำชองที่สุดละแต่รู้จักมา
อ๋อ คนนี้เขาช่ำชองจริง
เออผมไม่ทำตามเขาแน่นอน
ที่รู้สึกว่าจะเป็นผู้ว่าการรถไฟนะสลับเก่งมากเลยเจอโอ้มีสโมกด้วย
ได้ โอ้โห มันมาเลยเนี่ยครับ
โอเคฮะอ่ะฮะฝาก
ฝากอะไรครับ
เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กอ่าวาร์ปครับ
Facebook ครับ นัด Never Say No นะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เปิดสาธารณะครับรับแค่เฉพาะเพื่อนคนรู้จัก
อ๋อโอเคนะฮะรับแค่เพื่อนกับคนรู้จักนะครับผม
อืมคุณรู้จักผมไหมอ่ะ
อ๋อรู้จักฮะ
อ๋อ
เออกูรู้จักมึงไหนไอสัตว์ไม่งั้นกูไม่ถามมึงหรอก
<laughs> เหรอครับ
สโลแกน พูดคำว่าเฉียบนะสโลแกนรายการคือคำว่าเฉียบ
โอเคครับ
เอาแบบไงก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะ
อ๋อโอเคครับ หนึ่งสองสาม เฉียบ
อ่ะคัดครับสวัสดีครับผมเออคุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อตัวครับ
ตัวนี้ที่เป็นพนักงานขายตั๋วป่ะครับ
ตลกเหรอ
ถ้าสมมติว่าคุณจับได้ว่าแฟนคุณมีกิ๊กเนี่ยคุณจะมีวิธีการรับมือกับแฟนคุณยังไง
ถ้าจับได้ว่ามีกิ๊กเอ่อ ก็ต้องก็ต้องรู้ก่อนว่ากิ๊ก
กินน้ำป่ะ
กิ๊กกิ๊กเขาเป็นใคร
อืม
รู้ก่อนเสร็จแล้วก็ <coughs> ต้องดูด้วยว่ามันเริ่มเริ่มจากตรงไหนเริ่มจากอะไร
อืมแล้ว
แล้วค่อยไล่แก้ปัญหาไปทีละอย่าง
อืม
แก้ผ้า แก้ผ้าเย็ดตูดผู้ชาย
โอเคแก้มาเยอะตูดผู้ชายฮะอืม
ใช่เพราะว่าวิธีนั้นคือ ไม่มีใครกล้ามาเป็นกิ๊กกับแฟนแล้ว
คนอย่างมึงนี่จังไรจริงนะ
สุดสุดอยู่แล้ว
อืม แล้วไงต่อฮะ
แล้วก็ผู้หญิงก็ เย็ดตูดอีก
กูบอกได้คำเดียวมึงกับกูจะได้ออกอากาศกันไหมเทปเนี้ย แล้วคือถ้าสมมติว่าเขาจะกลับมาขอคืนดีกับคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณคิดว่าคุณจะคืนดีกับเขาไหมครับ คืนดีแหละ ประสบการณ์ตรง
พูดไปเรื่อย ดูดูสถานการณ์ก่อน
เอาว่าไง อืม
ว่าเป็นไงว่าดูว่าเป็นยังไงว่า ทำตัวดีขึ้นไหมอะไร
ผมได้ข่าวว่า
เราทำตัวดีขึ้นไหมอืมคุณคุณอย่าไปได้ข่าวอะไรสิ
อืมอืมอืม ไม่เอาอ่าคุณพูด
คุณอย่าไปได้ข่าวอะไร
คุณพูดคุณพูดอ่ะ
มึงเอาไมค์ไหมกู ไว้กับมึงก็พูดไปเรื่อยเปื่อย เดี๋ยวเราปิดรายการแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวกูยังสัมภาษณ์ไม่จบ
นี่จะถามอะไรอีกอะ
เมฆลอยได้ครับ
จริงเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปดูกัน
ไม่ใช่
พวกเหี้ยนี่สัตว์
เออคือฝากสโลแกนรายการหน่อยฮะ
เดี๋ยวกูต้องพูดว่าอะไร
สโลแกนรายการคือเฉียบ
อ๋อแบบที่ไอ้เสี่ยวๆคนที่แล้วทำอ่ะ
กู เอ้ยนั่นแหละเออ
ไม่เอาออกรอแป๊บนึง
คือกูต้องยืนรอมึง
เฉียบ
เออ
ก็หมดเวลานะครับสำหรับ StyleGuu อี พี พิเศษนี้นะครับ
ครับ
ครับฝากกดตามติด
ครับตามตูดนะครับผม
กดติดตาม
ถูกแล้ว
อ่า ก็เรามาดูนะครับว่า อี พี ต่อไปอ่ะ เราจะมาสัมภาษณ์เป็นคอนเทนต์อะไรอะไรยังไงนะครับ
อ่า
ครับผม
ถ้ามีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอโอเคไหม
อ่า จะฝากไหมครับ
โอเคนะก็ยุงเริ่มมามันก็เริ่มคันนิดนึงครับ
โอเค
ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปของเรา
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ
ครับ